แอร์แว ก็คือลักษณะของการทำระบบกักเก็บแรงดันน้ำเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการส่งน้ำได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือกลอย่างอื่นเพื่อเพิ่มแรงดันการทำงานของแอร์แว เมื่อน้ำเคลื่อนที่ผ่านจะมีน้ำอยู่ส่วนหนึ่งเข้ามาดันอากาศข้างในเพื่อที่จะดันขึ้นข้างบนอากาศข้างในก็จะดันกลับทำให้เราสามารถที่จะส่งน้ำได้ไกลขึ้นก็คือการเพิ่มแรงดันในปลายสายส่งน้ำซึ่งตัวนี้จะช่วยในการเพิ่มระยะในการส่งน้ำได้ดีขึ้นหรือปลายสายส่งจะมีน้ำที่ออกมาแรงขึ้นนี่เป็นระบบน้ำนะครับที่เรายังไม่เปิดใช้งานแอร์แว การไหลก็จะไม่แรงเท่าไหร่หลังจากที่เราเปิดใช้งานแอร์แวแล้วระดับแรงดันของน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ใช้งานได้ดีเราควรที่จะศึกษาแล้วก็นำมาทดลองใช้ดูเราสามารถที่จะใช้ในการรดพืชผักต่างๆได้ระบบเพิ่มแรงดันน้ำทางการเกษตรเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำแอร์แว หรือระบบเพิ่มแรงดันน้ำทางการเกษตรนะครับ แอร์แว ก็คือลักษณะของการทำระบบกักเก็บแรงดันน้ำโดยอาศัยหลักของธรรมชาติเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการส่งน้ำได้ไกลขึ้นซึ่งตัวนี้จะเราจะทำเป็นถังเก็บแล้วก็เพิ่มแรงดันโดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อย่างอื่นโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือกลอย่างอื่นเพื่อเพิ่มแรงดันการทำงานของแอร์แวนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อกับท่อส่งน้ำเรียบร้อยเมื่อน้ำเคลื่อนที่ผ่านจะมีน้ำอยู่ส่วนหนึ่งเข้ามาดันอากาศข้างในนะครับดันอากาศข้างในเพื่อที่จะดันขึ้นข้างบนตัวนี้อากาศข้างในก็จะดันกลับทำให้เราสามารถที่จะส่งน้ำได้ไกลขึ้นก็คือการเพิ่มแรงดันในปลายสายส่งน้ำก็คือลักษณะการเคลื่อนที่ของน้ำเมื่อเขาเคลื่อนที่ผ่านเขาจะพยายามดันหาที่ออกให้ได้แล้วทีนี้เวลาเขาดันเข้าไปข้างในท่อเก็บอากาศนะครับหรือส่วนที่เป็นแอร์แวเนี่ยจะทำให้อากาศข้างในเนี่ยยุบตัวนะครับแล้วก็อากาศข้างในก็จะทำปฏิกิริยาดันกลับซึ่งตัวนี้จะช่วยดันเพื่อที่จะออกปลายสายส่งซึ่งตัวนี้จะช่วยในการเพิ่มระยะในการส่งน้ำได้ดีขึ้นหรือปลายสายส่งจะมีน้ำที่ออกมาแรงขึ้น ข้อดีของการใช้แอร์แวมาเพิ่มในระบบการส่งน้ำก็จะมีอยู่ในเรื่องของการช่วยเพิ่มแรงดันในท่อส่งน้ำเราสามารถที่จะส่งน้ำได้ไกลขึ้นแรงดันน้ำที่ปลายท่อจะมีแรงดันที่เพิ่มขึ้นช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำด้วยแล้วก็เราสามารถที่จะทำเองได้นะครับตัวนี้มันทำได้ง่ายแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมบำรุงปั๊มการใช้ปั๊มไม่กี่ตัวเราก็สามารถที่จะส่งน้ำไปได้ในระยะทางเพิ่มขึ้น สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือใช้เป็นตัวเก็บแรงดันเป็นถังเก็บแรงดันของเราเราใช้เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วตัวนี้เราตัดมาหกสิบเซนหรือบางท่านอาจจะมีท่อที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เป็นสามนิ้วก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันต่อมาก็จะมีตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นฝาปิดขนาดสองนิ้วถ้าเกิดเราใช้ท่อสองนิ้วเนี่ยอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเป็นสองนิ้วนะครับแล้วก็ข้อต่อรถจากสองนิ้วเป็นสี่หุนแล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี สี่หุนแล้วก็จะมีวาล์ววาล์วตัวนี้เราจะเอามาเพื่อที่จะทดสอบให้ดูว่าการเพิ่มแรงดันเพิ่มได้จริงไหมคือใช้งานกับไม่ใช้งานมันจะได้เห็นความแตกต่างแล้วก็จะมี ข้อต่อสามทางตัวนี้สี่หุนนะครับเพื่อที่จะใส่แอร์แวร์เข้าไปแล้วก็จะมีกาวประปาอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นเลื่อยแล้วก็ตลับเมตรนะครับมาวัดแล้วก็มาตัดท่อนะครับ การเลือกขนาดของถังเก็บอากาศแล้วก็ความยาวนะครับความยาวเนี่ยไม่ควรจะมากจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้ล้มแล้วก็เสียหายได้ง่ายเพราะว่าเมื่อแรงดันอัดเข้าไปนะครับมีน้ำเข้าไปบางส่วนเนี่ยมันจะทำให้หนักตัวนี้ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนหรือถ้าเกิดเป็นท่อใหญ่มีความหนาเราก็สามารถที่จะทำได้ยาวกว่านี้ สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่ฝาปิดก่อนอในการทากาวเนี่ยเราควรทาให้ดีตัวนี้อย่าให้อากาศซึมออกได้เพราะว่าตัวนี้จะใช้เป็นถังเก็บอากาศ เมื่อเราใส่ฝาปิดเรียบร้อยตัวต่อไปก็คือเป็นข้อต่อตรงลดจากสองนิ้วเป็นสี่หุนนี้จะเป็นทางด้านล่างหรือถ้าเกิดท่านใดที่มีท่อส่งน้ำนะครับมีขนาดใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นข้อต่อลดลงมาให้เท่ากับตัวท่อส่งน้ำมันจะได้ประหยัดด้วย ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ส่วนที่เป็นท่อสี่หุนนะครับจะลงมาต่อที่วาล์ว จากนั้นเราก็จะใส่วาล์วเข้าไปเพื่อที่จะใช้เป็นตัวเปิดปิดก็คือตอนที่เราไปทดสอบเนี่ยเราจะได้เห็นอย่างชัดเจน ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำใช้เองก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็คือเราเปิดไว้ตลอดอยู่แล้วตัวนี้เราทำเพื่อที่จะทดสอบให้ดูจากนั้นก็ใส่สี่หุนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงไปเชื่อมกับตัวสามทางนะครับข้อต่อสามทางที่จะไปเชื่อมท่อส่งน้ำเรา จากนั้นเราก็ใส่สามทางนะครับ หลังจากที่เราทากาวเสร็จนะครับเราก็รอให้กาวแห้งจากนั้นค่อยนำไปติดตั้งนะครับหรือเรารอให้แห้งแล้วเราก็สามารถนำไปติดตั้งกับระบบได้เลย สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราจะนำแอร์แวร์หรือท่อเพิ่มแรงดันของน้ำเนี่ยไปเชื่อมต่อกับท่อส่งน้ำนะครับเราสามารถที่จะตั้งได้ตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้หรือจะมาในช่วงระยะกลางที่มีแรงดันน้ำลดลงเราก็สามารถที่จะติดตั้งได้เช่นเดียวกันการติดตั้งระบบแอร์แวร์หรือระบบเพิ่มแรงดันน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งได้หลายจุดนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเราต้องดูว่าแรงดันน้ำที่ปลายท่อเราเป็นยังไงแล้วก็ กำลังของปั๊มเราด้วยตัวนี้ต้องให้เหมาะสมกัน ระบบ แอร์แว สามารถที่จะอยู่ได้ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของอุปกรณ์ที่เรานำมาทำก็คืออย่างตัวนี้มันจะเป็นท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี เนี่ยอายุการใช้งานหลายปี ถ้าเกิดไม่มีอะไรมาโดนหรือมาทำลาย ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆครับใช้ได้ตลอดไป ส่วนคนที่เลือกอุปกรณ์ที่เป็นจำพวกขวดพลาสติกก็อายุการใช้งานอาจจะขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาทำเป็นขวดตัวนั้นอาจจะมีอายุใช้งานที่น้อยกว่าท่อ พี วี ซี ทีนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยเราจะมาติดตั้ง แอร์แว นะครับซึ่งตัว แอร์แว เนี่ยเราติดตั้งห่างจากปั๊มมาเนี่ยห้าสิบเมตรนะครับประมาณห้าสิบเมตรก็คือตัวปั๊มจะอยู่ฝั่งโซลาร์เซลล์ฝั่งโน้นแล้วก็ความดันน้ำฝั่งนี้นะครับก็คือรดผักพวกนี้เนี่ยความดันเขาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเราจะเพิ่มแรงดันให้เขาเพิ่มแรงดันไปน้ำที่นี่นะครับเมื่อเราหาตำแหน่งของท่อที่จะติดตั้งนะครับท่อส่งน้ำมาที่จะติดตั้งเนี่ยเราก็ขุดแล้วก็ตัดท่อนะครับเพื่อที่จะต่อ แอร์แว เข้าไปกับระบบ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเราก็จะทดสอบนะครับทดสอบระบบของ แอร์แว เดี๋ยวเราจะเปิดวาล์วก่อนก็คือตัวก๊อกน้ำจะอยู่ฝั่งโน้นห่างไปอีกประมาณเกือบเกือบสิบเมตรเราดึงสายยางมาเพื่อที่จะมาปิดเปิดระบบนี้นะครับมาทดสอบในการรดน้ำก็แรงดันก็เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งใช้ได้ดีนะครับนี่เป็นระบบน้ำนะครับที่เรายังไม่เปิดใช้งาน แอร์แว การไหลก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นน้ำที่ส่งมาระยะค่อนข้างที่จะไกลทีนี้เราจะมาเปิด แอร์แว เพื่อที่จะช่วยต่อไปเราก็จะทำการเปิด แอร์แว เพื่อช่วยเพิ่มแรงดัน ครับหลังจากที่เราเปิดใช้งาน แอร์แว แล้วนะครับระดับแรงดันของน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ใช้งานได้ดี ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่การทำระบบ แอร์แว หรือระบบเพิ่มแรงดันน้ำตัวนี้เราควรที่จะศึกษาแล้วก็นำมาทดลองใช้ดูนะครับตัวนี้จะช่วยให้มีประโยชน์ในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะส่งน้ำได้ไกลขึ้นเพิ่มแรงดันน้ำได้ดีขึ้นเราสามารถที่จะใช้ในการรดพืชผักต่างๆได้แล้วก็สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำที่เราใช้ในการเกษตรได้ซึ่งวิธีการทำ แอร์แว นะครับตัวนี้ก็เราสามารถที่จะหาอุปกรณ์ใกล้ตัวมาทำถ้าเป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยจะมีอายุที่การใช้งานที่นานส่วนถ้าเป็นขวดพลาสติกเป็นวัสดุอย่างอื่นอาจจะมีอายุการใช้งานที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับตัวนี้เราลองเอามาทดลองทำแล้วก็ทดลองใช้ดูนะครับตัวนี้เพิ่มแรงดันได้ดีในระดับหนึ่งด้วยเทคนิคการทำแอร์แวร์ระบบเพิ่มแรงดันน้ำทางการเกษตรเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ